EP 2 เรามาเริ่มตรงหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ตอนนี้หมอกเริ่มลงหนาแล้ว
หน้าเขตอุทยานก็จะมีห้องน้ำไว้บริการฟรีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหมอกปลิวขึ้นมาบางๆ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ของอุทยานนะครับ สามารถใช้บริการได้ราคาไม่แพงนะครับ ย่อมเยา นี่นะครับ จะมีหมอกบางๆไหลมาสวยงามครับ บรรยากาศเย็นสบาย ขับรถไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับ ช่วงนี้ นี่นะครับ จุดตรงนู้นก็จะเป็นการขายของฝาก จุดขายของฝากนะครับ จุดชมวิวก็สวยอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราก็มาจอดเข้าห้องน้ำณจุดตรงนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ไปกันต่อครับ ฝนทำท่าจะตก เราต้องรีบวิ่งให้เสร็จก่อนฝนตกนะครับ เพราะฉะนั้นจะวิ่งไม่ได้เลยอันตรายมากๆ ถนนลื่น
ตอนนี้ก็ขอเป็นเสียงบรรยายแล้วกันนะครับ ถ้าใช้เสียงเวลาผมทำงานหรือบรรยายสด มันจะมีเสียงโปรแกรมเข้ามาด้วยนะครับ เสียงดังมากรบกวนทำให้เพื่อนๆเสียบรรยากาศไปเปล่าๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาณจุดสูงเป็นลำดับ2ของภูทับเบิก ตอนนี้ฟ้ามืดครึ้มนะครับ ฝนทำท่าจะตกนะครับ ผมคิดว่าถ้าฝนตกมานี่งานเข้าผมแน่นอน เพราะว่าถ้าฝนตก 1 นะครับ ถนนลื่น 2 หมอกต้องลงนะครับ ลงหนาแล้วก็ทำให้เรามองไม่เห็นทาง ก็ต้องหยุดนะครับ หยุดทำงานสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งให้หมอกมันหายนะครับ ที่ผมวิ่งขึ้นไปนี่คือเป็นจุดที่สูงเป็นลำดับ2ของภูทับเบิกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสูงสุดแล้วเป็นรีสอร์ทนะครับ วิวน่าจะสวยนะครับตรงนี้ ตอนนี้ผมก็ได้วิ่งไปฝั่งที่เป็นจุดสูงสุดของภูทับเบิกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศริมทางนะครับ ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นเป็นบางจุด บางจุดก็จะเป็นรีสอร์ทสวยงามนะครับ สองข้าง ตอนนี้หมอกเริ่มจะเยอะนะครับ แต่ยังพอขับรถได้ ยังพอทำงานได้นะครับ ยังเห็นเส้นทางที่เราจะวิ่งได้อยู่ ระยะทางยังเห็นได้อยู่ประมาณ 10 เมตร 15 เมตรได้ครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆชมนะครับ นู่นข้างบนนู้นจะเป็นจุดสูงสุดของภูทับเบิกนะครับ จุดที่ทุกคนมาแล้วต้องไม่พลาด ถ้าใครพลาด ถือว่ามาไม่ถึงภูทับเบิกนะครับ จุด แต่ตอนนี้ผมต้องวิ่งเลาะลงไปด้านล่างก่อนนะครับ เพื่อจะไปทดสอบสัญญาณ ณ จุด ที่มีรีสอร์ทเยอะๆข้างล่างตรงนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าลงไปต่ำมากนะครับ ลงไประดับหนึ่ง เส้นทางแบบนี้นะครับ ถ้าเราขับรถให้ระมัดระวังนะครับ แล้วก็ถ้ามีรถสวนมา นี่จบเลยนะครับ เราต้องหาที่หลบ เพราะว่ามันไม่สามารถสวนทางกันได้เลยนะครับ ทางแคบ เล็ก และก็ ซ้ายขวา จะเป็นหน้าผา ถ้าพลาดคือตกเหวนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูเส้นทางไป พัก ตามรีสอร์ท ถ้าจะขับนะครับ แนะนำจริงๆเลยนะครับ ให้ใช้เกียร์ต่ำ ถ้าขับขึ้น ให้ใช้รอบสูงๆนะครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 รอบจะต้อง 1,800 รอบถึง 2,000 รอบเป็นอย่างต่ำนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับรถนะครับ เพื่อจะวิ่ง กลับขึ้นไปข้างบน เนื่องจากว่าสุดเส้นทางที่ รถยนต์ที่จะไปได้แล้วนะครับ ตอนนี้หมอกเริ่มหนาแล้วนะครับ ตอนนี้ระยะการมองเห็นอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 5 เมตรนะครับ อันนี้เพื่อนๆมองผ่านกล้องโทรศัพท์ มัน จะเห็นบ้าง แต่ถ้าขับรถจริงๆ แทบมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟด้วยนะครับ เปิดไฟสูงเลย กลัวรถ วิ่งย้อนมา วิ่งสวนเลนมาจะไม่เห็นเรานะครับ